ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ เขาอยากทวงคืนความสัมพันธ์ เรื่องราวใน random วันนี้นะคะ มันเหมือนกับมีการเจอใครบางคนนะคะ ในการไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ไปอยู่กับการอบรมสัมมนาหรือการไปเจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็มีคนที่ถูกจิตถูกใจ คนที่ รู้สึกได้ว่าเขาดูดีมากๆเลยนะ เขาเป็นคนที่ดูเหมือนจะมีตัวเลือกนะคะ แล้วปัญหาเนี่ยมันก็คือการมีตัวเลือกเนี่ยแหละ อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนการคุยหลายคนหรือว่าการคบซ้อน การอยู่ในวังวนของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เลือกแค่คนเดียวอะค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดการ ห่างหาย การแยกจาก การ ปล่อยผ่านไป แล้วก็มีคนที่เศร้าใจมากๆกับการกระทำเหล่านั้น หรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเหล่านั้น มันเหมือนยังคงมีความหึงหวง ความโหยหา ความคิดถึงกันอยู่นะ แต่ว่าด้วยความที่เหมือนเป็นโชคชะตาที่ถึงเวลาที่ต้องให้ความยุติธรรมกับอีกฝ่าย ถึงเวลาที่ต้องห่างกันไปอะค่ะ เพื่อไปเยียวยาความรู้สึก เยียวยาบาดแผลเก่าๆในหัวใจ แต่มันยังคงมีการรอคอยการสื่อสารพูดคุยนะคะ เรามองว่าถ้าหากมีใครสักคนที่หลอกลวงในความสัมพันธ์ หรือเป็นการคุยซ้อนคบซ้อนนะคะ จะถูกจับได้เนาะ แล้วมันอาจจะเป็นการที่เหมือนคุณไปรู้ว่าเขามีครอบครัว มีภรรยาหรือมีคนของเขาที่ชัดเจนใน ทางสังคม เป็นที่รู้จักและยอมรับอยู่แล้ว แล้วมันเกิดเป็นความรักแบบ รักที่มันดิวกันเรา 2-3 คนน่ะ มันดิวในแบบที่คุณก็ไม่ได้อยากดิวแบบนั้นหรอก แล้วมันเหมือนกับเขาก็ยังไม่เลือกใครสักทีอะค่ะ คุณก็เหนื่อยก็เบื่อก็เซ็ง สุดท้ายก็เลยเหมือนเลือกที่จะจบหรือว่าออกมา เพื่อเริ่มต้นในอนาคตที่ดีกว่าของคุณ เรื่องราวมันเหมือนกับการเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจมากๆ แต่เขากลับไม่ได้ให้ความชัดเจนในความยุติธรรมในความสัมพันธ์ให้กับคุณน่ะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้ามันจะวนอยู่อย่างนี้แล้วก็นะ ออกมาดีกว่าเพื่อทำให้ตัวคุณเนี่ยคลีนที่สุด ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับความสัมพันธ์ของคนที่มีครอบครัว หรือคนที่ยังมีคนของเขาอยู่ หรืออีกทางนึงอะค่ะ คือเขาอาจจะหลอกคุณเลยอะ แล้วมันเป็นลักษณะที่เหมือนเขาเป็นคนมีคารมดีนะคะ คนคนนี้คารมดีมาก The Magician The Temperance นะคะ เป็นคนที่รู้จักวิธีการคุยให้คนติดกับมากๆเลยนะ เป็นคนจีบเป็นคุยเป็นพูดหวานได้นะคะ ทำให้หลง ทำให้งงกับชีวิตได้เลย มันก็เลยทำให้คุณ เหมือนคิดว่าเขาคงไม่ได้มีใครจริงๆ อย่างที่คนอื่นมาบอกให้ฟัง หรืออย่างที่คุณเข้าใจหรอก แล้วมันก็วนอยู่ในจุดนั้นนานพอสมควรนะคะ จนในวันนี้เหมือนตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาออกมาได้แล้ว มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นก็ตามทีอะถึงคุณจะเลือกออกมาและก้าวเดินในเส้นทางของคุณแล้ว มันกลับมีบางอย่างที่เหมือนเขาอะพยายามนะคะ ที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ เขาอาจจะให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยเหลือเขาในการมาสื่อสารกับคุณหรือช่วยวางแผนการนะคะ คิดโปรเจกต์ในหัวว่าจะทำยังไงกันนะ ให้คุณให้อภัย จะทำยังไงกันนะที่จะกลับมาขอโทษกับคุณ แล้วก็มีบางกรณีนะคะ ที่คุณเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา แต่จู่ๆเขาไปคุยกับคนอื่น หรือไปทำอะไรที่ทำให้คุณแบบจับได้ว่า อ้าว นี่มันแอบไป กิ๊กกับคนอื่นหรืออย่างไร นี่มันมีการคุยซ้อนหรืออย่างไร มันก็เลยทำให้คุณเหมือนนอยนะคะ แล้วก็ตัดจบออกมา แต่ว่าคนคนนี้เขายังไม่ปล่อยคุณไปนะ มันยังมีจุดที่เหมือนเขาต้องการ การกลับมา ต้องการการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องการการที่จะแบบ สื่อสารในสิ่งที่เขาไม่กล้าพูดก่อนหน้านี้ ซึ่งมันอาจจะมีเหตุผลหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เขา ทำแบบนั้นนะคะ แล้วเขาต้องการการที่เขาจะได้รับโอกาสในการอธิบาย ไม่ว่ายังไงนะคะ เขาจะหาทางที่จะได้พูดกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณแบบหอบผ้าหนีแล้วนะคะ ในกรณีที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะ เขาจะหาวิธีการนะคะ ที่จะติดต่อคุณผ่านเพื่อน ผ่านครอบครัว ผ่านคนที่คุณและเขารู้จัก เพื่อให้ได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง หรือถ้าหากคุณไปซ้อนในความสัมพันธ์นะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ย มันเหมือนเขาจะหาวิธีการกลับมาเพื่อบอกเหตุผลว่าเขาจะทำยังไงต่อไป หรือเขาจะ ขอโทษ ขอให้คุณให้อภัย อย่างน้อยคือเหมือนเขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตไม่ว่าฐานะอะไรก็ตามนะคะ แต่ในความเป็นไปของหน้าไพ่ เรารู้สึกได้ว่าเขาอยากได้ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักนะ แต่ว่าจาก Random นี้ค่ะ ยังไม่ได้บอกถึงอนาคตว่าเขาจะ เคลียร์กับคนเก่าหรือคนที่เขาไปมีความสัมพันธ์ด้วยไหม แต่มันเป็นลักษณะที่บอกชัดว่า เขาต้องการคุณกลับมา แล้วเขาอยากจะบอกหรือว่าขอโทษบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ในเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะอยากไปเที่ยวกับคุณเพื่อปรับความเข้าใจ หรืออยากที่จะกลับมาค่ะ สื่อสารบางอย่างที่เขาไม่ได้คุยในวันนั้น ไม่ได้ขอโทษ ไม่ได้พูดความจริงจากใจ และ เขารู้ว่ามันไม่ง่ายนะคะ เขารู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะกลับมาหรือให้คุณให้อภัยเขา หรือให้คุณไปเที่ยวหรือไปอยู่กับเขาเพื่อสื่อสาร มันก็เลยเหมือนมีการแบบ อาจจะไปขอมูเตลูนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ไปคุยกับเพื่อน ขอให้เพื่อนช่วยเหลือ หรือไปทำอะไรอะค่ะที่มันต้องมีบุคคลที่3เข้ามา ช่วยชี้แนะ ช่วยเป็นพ่อสื่อแม่สื่อนะคะ เป็นกาวใจให้ แล้วก็เหมือนเขามีการเตรียมการนะคะสำหรับ เหตุปัจจัยที่จะทำให้คุณยอมเปิดใจคุยกับเขา หรือ ให้เวลากับเขาในการเคลียร์ใจอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ เขาจะหาวิธีการเดินทางมาเพื่อสื่อสารกับคุณ และหาวิธีการที่จะทำให้คุณยอมให้เขาคุยด้วย หรือ อาจจะมีเหมือนกลุ่มเพื่อนนะคะ นัดแนะกัน วางแผนกัน หาวิธีให้คุณไป แล้วอาจจะเหมือนไปเจอกับเขาโดยบังเอิญอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าด้วยไพ่ The Magician นะคะ เราว่าเขาเป็นคนที่แผนสูงพอสมควรนะ เพราะงั้นนะคะ ลูกดวงทั้งหลาย ผู้ที่มาฟัง Random นี้ทั้งหลายนะคะ ขอให้หันใจไว้ครึ่งนึง ในคำพูดของเขา แล้วก็ให้ตั้งสตินะคะ ระวังตัวระวังใจ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณโอเค คุณค่อยตอบรับ ส่วนอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคในตอนนี้อะค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ย เก่งในเรื่องของการสื่อสาร เก่งในเรื่องของการชักจูง ชี้นำ ทำให้ไขว้เขวได้ง่ายนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับมันอยู่ในจุดที่มันไม่โอเคก่อนหน้านี้อะ เพราะงั้นทุกอย่างที่คุณจะเลือกหรือว่าจะคุยหรือไม่คุยจะ มีการให้เขาอธิบายอะไรไหมอะค่ะ ขอให้คุณตัดสินใจในสิ่งที่คุณรับได้นะ ตัดสินใจในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการแบบนั้นจริงๆ ไม่ใช่ความเกรงใจหรือไม่ใช่สิ่งที่เราคล้อยตามเขาไปเฉยๆ เพราะว่าทุกอย่างในการตัดสินใจของเราอะค่ะ มันคืออำนาจที่เราเลือก มันคือสิ่งที่เราต้องการ และเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่า มันคือชีวิตของเราที่เราจะ สร้างให้กับตัวเราเอง ดังนั้นถ้าหากคุณรู้สึกว่าการคุยกับเขาหรือการกลับไปเปิดใจเนี่ยมันไม่ได้รับประโยชน์อะไรกับตัวคุณ ก็ปล่อยวางไปนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ายังอยากมีกันอยู่ อยากจะไปตกลง หรืออยากจะไปแก้ไขเรื่องราวในอดีต แล้วความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่จะสามารถเคลียร์กันได้ หรือแก้ไขกันได้อะค่ะ ก็ขอให้คุณแบบเปิดใจและ เชื่อว่าทุกสิ่งคุณคือคนที่ตัดสินใจได้เสมอ อย่าไปรู้สึกว่าต้องให้ใครมาเลือกให้เรา หรือต้องให้เขาเป็นฝ่ายเลือกเราหรือไม่เลือกเรา ชีวิตคุณก็คือของของคุณนะคะ ถึงแม้เขาจะกลับมาแบบที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเขาจะกลับมาแบบที่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยอะ คุณก็คือคนที่เลือกอยู่ดีว่าจะอยู่ต่อหรือจะไป หาคนอื่น หรือจะพอแค่นี้แล้วอยู่กับตัวเองดีกว่า ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองเสมอค่ะ ตระหนักถึงอำนาจในตัวคุณเองเสมอ แล้วคุณจะเป็นต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วคุณจะมีสติในการดำเนินชีวิต ในการเลือกความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะ อยู่ในแบบที่คุณรู้สึกดีกับมัน เพราะว่าเขาพยายามที่จะเอาคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แน่ๆนะคะ จากหน้าไพ่ แล้วเขาไม่อยากที่จะให้คุณแบบหลุดมือไปอ่ะ มันเหมือนเขาอยากสื่อสาร อยากเชื่อมโยง อยากกลับมาคุยกับคุณอีกรอบนึง อยากให้คุณให้อภัยเขา แล้วเขาไม่ได้มาแบบ นิ่งๆอ่ะ เขามาแบบมีเพื่อน มี แผนการ มีอะไรที่จะเข้ามาเหมือนเป็นลูกล่อลูกชนให้คุณแบบต้องยอมที่จะเปิดใจคุยกับเขา ต้องยอมที่จะกลับไปหาเขา ซึ่งถ้าความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปในเชิงบวกนะคะ เราแนะนำว่ากลับมาตั้งสติก่อนนะ ใจเย็นๆ รู้ว่าตัวเองเลือกได้ รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า รู้ว่าตัวเองควรเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเสมอนะคะ ส่วนถ้าหาก ใครที่อยากจะ รับการปรึกษานะคะ การโค้ชส่วนตัวเพื่อปลดล็อก ความรู้สึกงงๆกับชีวิต หรือโอกาสที่คุณรู้สึกว่าคุณควรจะไปต่อ แต่คุณยังไม่สามารถปลดล็อกคนคนนี้ได้นะคะ ก็ทักทายเข้ามาคุยกันได้นะคะ ตามรายละเอียดข้อมูลข้างล่างเลย และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ สามารถสมัครสมาชิก FC กันได้แล้วนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าคุณจะต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ขอให้คุณพบเจอกับสิ่งที่ดี ขอให้คุณเจอกับความรักคนรักที่ดี และขอให้คุณมีสติในการเลือกชีวิตที่คุณต้องการ ให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา และโชคดีอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ